เหตุผลกลใด รอบแรก
อือฮึ
เมื่อ 2 ปีที่แล้วไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์ถึงตัดสินใจออกจากลิเวอร์พูลมีปัญหากับคล็อปหรือเปล่า
อือฮึ นี่แหละแต่การที่คล็อป welcome การต้อนรับกลับมาคือมารยาทของคนที่ต้องทำ
ผู้ใหญ่คุยกัน
นะฮะ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่ดีต้องเป็นอย่างนี้
อ่ะ ครับ แล้วเอานิดนึงวงในสุดๆเลยพี่บีคิดว่ามีไหม
มี
<laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับ ผมเชื่อว่าวันที่เยอร์เก้นคล็อปป์ประกาศลาออกจากตำแหน่งกุนซือเนี่ยแฟนหงส์ทั่วโลกคงอยู่ในความวิตกกังวลว่าทิศทางของสโมสรจะไปในทิศทางไหนนะครับ รวมถึงว่าจะถึงขั้นรุนแรงวนลูปกลับมาต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ผมเชื่อว่าตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแฟนหงส์อาจจะใจชื้นมากขึ้นหลังจากการกลับมาของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์นะครับ เขามาดำรงตำแหน่ง CEO ด้านฟุตบอลบริหารด้านฟุตบอลเต็มตัวนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางของเอ็ดเวิร์ดกับลิเวอร์พูลอาจจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นรวมถึงตำแหน่งกุนซืออาจจะถูกตีกรอบให้ชัดเจนมากขึ้นเช่นกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้กับการกลับมาของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดตำแหน่ง CEO ฟุตบอลจะเป็นอย่างไรทิศทางลิเวอร์พูลจะชัดเจนมากแค่ไหนวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยประเด็นทั้งหมดนี้กับพี่บีแหลมสิงห์สยามพงษ์ผลมากนะครับขอต้อนรับพี่บีเข้าสู่
ครับผม
PPTV Sport Talk นะครับ
ครับผม
เป็นยังไงครับความรู้สึกแรกเลยหลัง
เฉยๆฮะ
ยังไม่ได้ถามเลยเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวรอคำถามให้จบก่อนนิดนึงอย่าเพิ่งรีบรู้ความในใจ
เรื่องไหนฮะเรื่องไหนเรื่องไหน
ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดกลับมาตำแหน่งใหญ่ขึ้น
โอเค
รู้สึกยังไงครับ
อย่างที่คุณพจน์พูดเนี่ยถูกต้องเลยนะ
ครับ
มันสร้างความใจชื้นให้กับแฟนลิเวอร์พูลเพราะว่ามันเหมือนกับว่ากำลังจะเสียเยนเขาไป
ครับ
คือเสียเยนเขาไปโดยที่ไม่คิดมาก่อน มันคล้ายกับตอนที่เสียสตีเวนเจอร์ราร์ดก็คือเราไม่คาดคิดมาก่อนว่าเราจะเสียเจอร์ราร์ดไป
ครับ
คือในเคสของเจอร์ราร์ดตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาคงจะเลิกแต่คงจะเลิกที่นี่
ครับ
มันเป็นเรื่องหนึ่งแต่ก็ตกใจว่า ประกาศเลิกประกาศลาทีมสิ้นสุดฤดูกาลแต่คล็อปเนี่ยมันน่าตกใจมาก
ครับ
เนื่องจากว่าคล็อปเป็นคนที่มากุมหัวใจต่อจากเจอร์ราร์ด
ครับ
แล้วก็สัญญามันก็ยังมีแล้วตำแหน่งผู้จัดการทีม มันต้องทอดยาวไปเราแอบคิดด้วยซ้ำว่าคล็อปจะอยู่ต่อใช่ไหมครับ พอไปแล้วมันก็รู้สึกวิเวกวิเหวงโหวง
ครับ
<laughs> ก็เอ็ดเวิร์ดมาก็ทำให้มีความรู้สึกว่า มันยังพอมีอะไรบ้าง
ครับ
กับการที่จะเห็นแผนงาน
อืม
ในอนาคต
ครับ
ก็คือเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่เรื่องหนึ่งก็คือพอเห็นว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเข้ามาแล้วเอ็ดเวิร์ดอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้น
ครับ
ก็ตามสถานะของคนที่ พัฒนาในงานของตัวเองขึ้นมา
2 ปีที่แล้วดำรงตำแหน่ง Director of Football
ผอ.
ผอ.กีฬานั่นแหละแต่ตอนนี้ตำแหน่งใหม่คือเป็น
ครับ
CEO ฟุตบอลเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นพอเป็น CEO เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเข้าเนื้อความกันได้เลยว่าพอเข้ามาเป็น CEO เอ็ดเวิร์ดไม่ได้ทำงานให้ลิเวอร์พูลนะเอ็ดเวิร์ดทำงานให้ FSG
อื
ทำงานให้เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป
ม ครับ
แต่ว่าก็คือรับเงินเดือนบริษัทแม่
อืม
แต่มาทำเป็นผู้บริหารบริษัทลูก
อืม
นั่นก็คือลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเป็นบริษัทลูกในนั้น
ครับ อืม
แล้วเห็นการพูดของไมค์กอร์ดอนว่าเฮ้ยเนี่ย เอ็ดเวิร์ดมาเป็นคนที่โอ้โหโลกฟุตบอลชื่นชอบแน่นอนอะในแถลงการไม่มีใครด่าใครหรอกใช่ไหม
ครับ
<laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยมีมาแทนเขาเพราะเขาก็จะได้ทำเป็น
อืม
global
ครับ
เพิ่มขึ้น แต่ทีเนี้ย พอเห็นในแถลงการของเอ็ดเวิร์ดเองก็รู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้เนี่ยมันไม่ได้มาที่ลิเวอร์พูลเจ้าเดียว
อืม
เป้าหมายของเขาก็คือลิเวอร์พูลกำลังจะทำเฟนเวย์สิกำลังจะทำให้มันครอบจักรวาล
ครับ อืม อืม
ก็คือซื้อทีมเพิ่มขึ้นโดยที่มีเอ็ดเวิร์ดเนี่ย
อ๋อ ครับ
เป็นคนดูแลนะฮะ
หมายความว่า เขาอาจจะไม่ได้ดูลิเวอร์พูลแค่สโมสรเดียว
ใช่
เพราะว่าอย่างที่พี่บีบอกว่าเขาอยู่ในบริษัทแม่
ใช่
เหมือนสัญญาจ้างอยู่ในบริษัทแม่
ถูกครับ
บริษัทแม่จะส่งเอ็ดเวิร์ดไปทำงานที่ไหนหรือให้ช่วยทำงานที่บริษัทลูกบริษัทไหนบ้าง
ถูกต้องครับ
สามารถทำได้หมด
ใช่เพราะฉะนั้นโฟกัสของเอ็ดเวิร์ดเองเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นโฟกัสเดียวกับที่เขาเคยทำ
อืม
ก็เป็นได้
อืม
เพราะว่าพอเราเห็นว่าพอเอ็ดเวิร์ดจะมาปุ๊บเนี่ยประเด็นของฮิลส์เนี่ยซึ่งเป็น
อ่ะ
ทางฝั่งของผอ.ของบอร์นมัธ
ขอกีฬาของบอลมัด
ก็กระเด้งมาเลยเขาก็บอกว่า2คนนี้เนี่ยสนิทกันแทบจะใส่ฟันปลอมให้กันได้เลย
อืม
<laughs> ก็2คนนี้เป็นคนใต้เหมือนกันด้วย
ครับ
นะฮะเพราะว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาเป็นคนเกิดที่ เซาท์แฮมป์ตันเกิดนครศรีธรรมราช
อืม ครับ
ส่วนฮิลส์เนี่ยบริหารอยู่ที่สตูล
แรงตาย อ่า เออตะตูน
ก็จะเป็นเพื่อนกันจะมาทำงานกันที่นี่
<laughs> อ่า
ก็เป็นแบบนั้น
เขาสนิทกันจริงไหม
ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าสื่ออังกฤษก็จูงยับอ่ะ
อืม แต่ถ้าอย่างริชาร์ดฮิลกับเอ็ดดี้ฮาวอ่ะสนิทกันเนี่ยมันมีเหตุและผลถูกไหมถูกไหมแต่เขาเรียกว่าทำงานปลุกปั้นบอลมัดด้วยกัน
อันนี้ มันมีเรื่องนะ ถูกไหม ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูก
แต่อย่างเงี้ยอยู่ดีมันมีข่าวเชื่อมโยงกันเนี่ย
ใช่
ก็ไม่แน่ใจถูกไหมครับว่าเขาสนิทกันจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วลิเวอร์พูลก็คือเล็งริชาร์ดฮิลไว้ แต่อยู่ดีเอ็ดเวิร์ดมันมา say yes ในตำแหน่งนี้ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นพอเราเห็นแล้วเห็นแบบนี้ปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่า ไอ้คนที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่ได้มาทำในตำแหน่ง โฟกัสสโมสรแต่ฮิวส์นี่แหละ
ครับ อืม
คือ key man นะถ้าเป็นแบบเนี้ย
อืม อืม
เพราะอันนี้ก็มาเหมือนกับเป็นทีมบริหารนะเอ็ดเวิร์ดก็จะดูในภาพที่
กว้าง
กว้าง
ครับ
นะฮะแล้วก็โดยมีไมค์กอร์ดอนซึ่งอยู่ข้างบนอีกที
ครับ
กว้างกว่า
แล้วอย่างเงี้ยเอาขอริชาร์ดฮิลนิดนึงตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละที่ลิเวอร์พูลจะได้ริชาร์ดฮิลมาเป็น Director of Football หรือผอ.กีฬาคนใหม่
ก็จากประเด็นข่าวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วฮิวส์เองก็กำลังจะอำลา
ครับ
สัญญาพวกนี้เหมือนนักฟุตบอลเลยก็คือจะหมดแล้วก็เริ่มงานใหม่ได้วันที่1มิถุนาเอ็ดเวิร์ดเองก็วันที่1มิถุนา
ครับ ครับ
ฮิวส์เองก็1มิถุนา
อืม
ก็จะบอกว่าได้ไหมโอกาสมันมี
อืม
แต่เชื่อว่าเมื่อโอกาสมันมีแล้วและณถึงเวลานี้เอ็ดเวิร์ดก็แค่เป็นที่ปรึกษาบริษัทหนึ่ง
อือฮึ
นะฮะส่วน ฮิวส์เองก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
ครับ
เชื่อว่าคงถ้าจะมาจริงก็คือต้องดีลละ
อืม
ร่วมกันทำอะไรสักอย่าง
อืม
เพราะว่าถ้าวันที่1มิถุนาแล้วมาเลยเนี่ยมันไม่พอไม่เวลามันไม่พอ
หมายความว่าพี่วีกำลังจะสื่อว่าตอนนี้เขาน่าจะมีการพูดคุยกันรวมถึงน่าจะมีการเจรจากันละ
ส่งไลน์
แล้วก็เอ็ดเวิร์ดส์ก็เริ่มคุยปรึกษากันละแผนงานในซีซั่นต่อไปสำหรับลิเวอร์พูล
ครับ ครับ
อ่ะโอเคเรากลับมาเรื่องของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์ก่อนที่เราจะไปพูดถึงแผนงานในอนาคตเราย้อนกลับไปหน่อย เวอร์ชั่นแรกภาคแรกของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์กับลิเวอร์พูลในตำแหน่ง
เวอร์ชันแรก
Director of Football เนี่ยมีผลงานชิ้นโบแดงอะไรบ้างครับ
ผลงานชิ้นโบแดงก็คือจริงๆแล้วภาพของเอ็ดเวิร์ดเองเนี่ย ไม่มีใครรู้จักเขาหรอก
ครับ
ในตอนแรกก็เข้ามาเป็นนักเก็บสถิติ
เพราะอายุยังน้อยด้วย
ใช่และด้วยเงื่อนไขของฟุตบอลเนี่ย คนก็จะโฟกัสไปที่นักฟุตบอลกับผู้จัดการทีม
ครับ
ยุคหลังๆมาก็เริ่มโฟกัสไปที่ผู้ช่วยผู้จัดการทีม
ครับ
แต่พอทีมมันเริ่มประสบความสำเร็จก็เขาก็จะมองว่าเอ๊ะคล็อปเขาทำอะไรบ้างมีใครที่อยู่เคียงข้างบ้าง
อือฮึ
ทีนี้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้รับการโปรโมทขึ้นมาเป็นผอ.ในปี 16 ซึ่งถ้าเรานับเงื่อนไขเวลาคล็อปเนี่ยมาแล้วนะ
ครับ อืม
เอ็ดเวิร์ดถึงได้ขยับขึ้นมา
ตามเข้ามาทีหลัง
เอ็ดเวิร์ดเนี่ยอยู่ก่อนแต่ว่าขยับตำแหน่ง
อ๋อมีความสำคัญมากขึ้นในสโมสร
มีความสำคัญ แล้วก็มองว่าเป็นการจบดีลนักฟุตบอลเขาก็ยกตัวอย่างเช่นเฟอร์จิล ฟานไดค์
ครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์อลิสันเบเกอร์นะฮะรวมไปถึงซาดิโอมาเน่อะไรพวกเนี้ยนะฮะอยู่ใน
อืม ดิโอโกโชต้าด้วยไหม โชต้าได้ในราคาที่ค่อนข้างถูก
เขาก็มองกันแบบนั้น
อ่า
ซึ่งอาจจะเป็นการที่เรียกว่าเป็นการเจรจาของเขา
ครับ
นะฮะก็อันนี้ก็คือมุมหนึ่ง
อืมอืม
แต่ถ้าทำอย่างงานแบบเนี้ยเทียบคู่และเทียบเคียงกันไปเนี่ย นักฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เลือกเอ็ดเวิร์ดก่อนหรอก นักฟุตบอลต้องเลือกไม่ลิเวอร์พูลก่อนก็ต้องเลือกเยอร์เกนคล็อปก่อน
อืม ครับ
ไม่ได้มาเพราะว่าตำแหน่งผอ.กีฬาเป็นคนที่เป็นนางกวักแต่เป็นหน้าที่
อืม อืม
สาริกาลิ้นทองเป็นคนเจรจา
อ่ะ คือเหมือน list กันแหละว่าซัมเมอร์เนี่ยอยากได้ใครบ้างจะเสริมตำแหน่งไหนบ้างตัวผอกีฬาก็อาจจะมีข้อมูลมาจากแมวมอง
ครับ
แล้วก็มาส่งให้คล็อปดูชุดหนึ่งคล็อปอาจจะเห็นฟอร์มในสนามตอนที่เจอกันก็เอามาอีกชุดหนึ่งแล้วก็มาเคาะร่วมกัน
ครับ
ถูกไหมฮะว่าสุดท้ายจะซื้อใครบ้างในซัมเมอร์นั้น
ซึ่ง ถูก ข้อหนึ่งก็คือเอ็ดเวิร์ดจะได้เปรียบก็คือเขาเป็นนักสถิติอยู่แล้วนักวิเคราะห์เกมอยู่แล้ว
ๆอืม ครับ
ซึ่งพอเป็นนักวิเคราะห์เกมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ งานของเขาอ่ะมันเร็วขึ้นมัน flow
ครับ อืม
ก็เชื่อว่าส่วนหนึ่ง ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้อยู่ในเป็นเบื้องหลังดิวอ่ะที่ไม่ได้อยู่เบื้องหน้า
อืม
ประมาณนี้
แล้ว เหตุผลกลใด รอบแรก
อือฮึ
เมื่อ2ปีที่แล้วไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์ถึงตัดสินใจออกจากลิเวอร์พูลมีปัญหากับคล็อปหรือเปล่า
อือฮึ นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เหมือนปัญหาโลกแตก
ครับ
ซึ่งไม่มีใครสามารถบอกได้แต่อยู่ๆเมื่อทีมกำลังพุ่งขึ้นแล้วประสบความสำเร็จ
พูดง่ายๆว่ากำลังไปได้สวยอ่ะ
แล้วออกทำไม
น่าแปลกใจ
ถูกไหม
ถูกครับ
คือจะบอกว่า ไม่มีความท้าทายแล้วหรือสัญญาหมดไม่ต่อเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าถ้าคุณไม่ต่อสัญญากับทีมที่เพิ่งลุ้น4แชมป์มา
ครับ
และได้2แชมป์บอลถ้วยอ่ะก็ถือว่า คือมันเป็นโอเคแหละบทจบปีนั้นเนี่ยมันอาจจะผิดหวังเนื่องจากว่าถ้วยซุปเปอร์ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้
ทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองเพราะฉะนั้นถ้ามันก็เป็นไปได้หมดก็คืออาจจะทำงานแล้วมันอาจจะ
ครับ อืม
เหยียบตาปลากันบ้างมันเป็นเรื่องปกติเลย
ครับ อืม
แต่ว่าอาจจะผิดหวังไหมเราไม่รู้หรืออาจจะออกไปหาความท้าทายใหม่ซึ่งถ้าออกไปหาความท้าทายใหม่
อืม
เขาคงไม่เป็นแค่ ไปเป็นที่ปรึกษาเขามีข้อเสนอมาอีกเป็น10
ใช่
แล้วก็
หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลด้วยแค่ไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกด้วยนะ
ใช่ แมน ใช่ครับแล้วมันมีทั้งแมนยูทั้งเชลซีมา
อืม ครับ
แต่เขาอาจจะชอบลิเวอร์พูล
อืม
ก็เลยไม่ไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้แต่จริงๆแล้วในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำงานเนี่ย passion เป็นคนละแบบกับผู้จัดการทีมกับนักฟุตบอลนะ
ครับ เข้าใจได้ อืม
อันนี้ก็เลย เราบอกไม่ได้ว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่าแต่การที่คล็อป welcome การต้อนรับกลับมาคือมารยาทของคนที่ต้องทำ
อืมอืมผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันอ่ะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่ดีต้องเป็นอย่างนี้
อ่า ครับ แล้วเอานิดนึงวงในสุดๆเลยพี่บีคิดว่ามีไหม
มี
<laughs> พูดได้เต็มปากนะ
<laughs> มีอยู่แล้ว
คิดว่ามีเออมันนั่นมันก็แปลกๆเหมือนกัน
นะครับ ใช่ใช่
อืม
อยู่ๆเนี่ยเราทำงานเนี่ยอยู่ๆปุ๊บทำงานกันมาดีๆอ่ะ
ครับ
เฮ้ยผมไปละ
อืม
มันต้องมีอะไรในใจอ่ะ
อืม
บ้างแต่มันอาจจะไม่ได้รุนแรง
อืม
มากนัก
ครับ
แต่มันอาจจะกระทบคนเราเนี่ยเขาถึงได้บอกไงเจ็บเนี่ยเจ็บไม่เท่ากัน
ครับ
อดทนไม่เท่ากันรักไม่เท่ากัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้น เราไม่รู้หรอกว่าเขาโดนดอกไหนเข้าไป
ครับ
อาจจะเรื่องของการตีกรอบลงมาไหม หรือนะคล็อปอาจจะให้ความสำคัญกับลูกน้องเขามากไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือซึ่ง โดยบุคลิก
เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และก็สภาพจิตใจคนมันไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกบางอย่างมันอยู่ที่ชอบหรือ
อาจจะเป็นจริงๆ
<laughs> ไม่ชอบ
ถูกอาจจะสมมติง่ายๆเลยว่าบอสใหญ่มาสมมติ หัวหน้าโต๊ะเนี่ยมาปุ๊บแล้วมีลูกน้องอยู่5
ครับ
คน
ครับ
1 2 3 4 5ตำแหน่งก็เรียงกันไปเลยแต่ ชอบชมไอ้นี่จังเลยอ่ะ
อ่า
มันทำให้แบบเฮ้ยบางทีอันนี้เกิดขึ้นได้นะ
อืม
อันนี้เราคาดคะเน
ครับ
กัน
ในฐานะพี่บีเป็นแฟนลิเวอร์พูลคนหนึ่งคาดหวังอะไรกับตัวเขาบ้างในรอบนี้
คาดหวังอะไรบ้างครับ คือคาดหวังว่าอย่างแรกเลยเอ็ดเวิร์ดเนี่ย
อืม
คุณต้องทนทานกระแสความกดดันให้ได้เพราะว่า เมื่อปี 11 เนี่ย
ครับ
เมื่อ 13 ปีก่อนเนี่ยเขาเข้ามาโดยที่ไม่มีใครคาดหวังคนไม่รู้จักคุณเลย
อืม
คุณเป็นใครก็ไม่รู้อะ
ครับ
คุณเข้ามาเขาก็ไม่ได้สนใจแต่ก่อนเป็นโกมอลี่ที่ทำอย่างนี้ พอคุณขึ้นมาเขาก็ไม่ได้สนใจคุณนะ
อืม
จนกระทั่งวันที่ลิเวอร์พูลอะ ได้แชมป์ UCL
ครับ
พอเริ่มได้แชมป์ UCL คนก็เริ่มมองเอ๊ะไอ้ทีมคล็อปนั่นมีใครมั่ง ชื่อของเอ็ดเวิร์ดยังมาทีหลังโมนาด้วยซ้ำโมนาที่นักโภชนาการนะ
อืม ครับ
ทีเนี้ยพอขึ้นมาทีเนี้ยพอคุณกลับมาชื่อคุณมันเด้งขึ้นมาแล้วนะ
อืม
แล้วเหมือนกับว่าแฟนบอลเนี่ย ครึ่งหนึ่งแล้วกันทุกอย่างมันไม่มีอะไร 100% ครึ่งหนึ่งให้ความหวังกับคุณแล้ว
อืม
ว่าคุณเนี่ย จะต้องหาผู้จัดการทีมใหม่ที่ดี เห็นไหมหานักฟุตบอลที่ดี
ครับ อืม
และรักษาผู้เล่นระดับ key player ที่กำลังจะหมดสัญญา 3-4 คนที่เราเห็นอยู่ในหน้ากระดาษเนี่ยเทรนต์ ฟานไดค์ซาร่า
ครับ
นี่3งานแรกนี่มันงานที่หนักที่สุดในชีวิตเลยนะครับ
อืมอืมหนักอึ้งเลยแหละ
โอ้โหปักเลย
อืม
คือมาครั้งนี้มาพร้อมกับแบกความหวังและไม่มีคนที่ช่วยคุณแบกอย่างเยอร์เกนคล็อปนะ
ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดเจอแน่นอนครับเจอแน่นอน
อ่า
ผิดไหม
หินแค่หากุนซือใหม่เนี่ย
โอ้โหใช่ไหม
ก็ยากแล้วนะ อ่า
แล้วก็มันก็มีประเด็นที่ว่าไอ้หากุนซือเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเรื่องของริชาร์ดฮิล แต่ริชาร์ดฮิลอะมาทำตำแหน่งของเอ็ดเวิร์ดที่เคยทำแต่แรงกดดันน่ะมันอยู่ที่เอ็ดเวิร์ด
กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยในเมื่อตอนนี้มีเอ็ดเวิร์ดเข้ามาดูแลละน่าจะเป็น ตัวนำอะ ในการ list รายชื่อและ
ถูกต้องถูกต้อง
กรอบมันจะเล็กลงไหมตอนนี้คิดว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมองใครเป็นเป้าหมายไว้บ้าง
คือผมว่า อันนี้เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเอ็ดเวิร์ดจะมองใครเป็นเป้าหมายแต่ด้วยสถานการณ์
ครับ
มันบังคับแล้ว
อืม
ว่าคุณจะต้องใช้ความสาริกาลิ้นทองคุณเนี่ย ไปเคลียร์ซาเบียลองโซ่
อืม
ให้ได้
เพราะว่าตอนนี้ข่าวมันเทไปทางอลองโซจะไปบาเยิร์น
ใช่
มาก
มาก
กว่าแล้ว
เนื่องจากทางบาเยิร์นเองเนี่ยก็ถูกโจมตีในกรณีนี้เนื่องจากว่าเหมือนกับใช้สื่อในการกดดัน
ครับ
นะฮะ แล้วทำให้มันก็มีอีกประเด็นคือตอนนี้สกายดีอีอ่ะ
อือฮึ
เขาเชียร์สุดลิ่มเลยให้ไปเยือน
ครับ
ส่วนบิลเนี่ยก็ค้านสุดโต่งเลย
อ๋อเหรอ
บิลนี่คนละฟากเลยคือแบบเหมือนสื่อปะทะกัน
สกายดีอีนี่ต้องบอกก่อนก็เป็นสื่อในเยอรมันนั่นแหละเป็นสกายที่อยู่ในเวอร์ชั่นเยอรมัน
ใช่ใช่สกายเยอรมัน สกายเยอรมันนะฮะ
สนับสนุนอลองโซมาเถอะ
คือ เขียนคือพูดง่ายๆอ่ะเป็นฝั่งบาเยิร์นอ่ะ
อ่า
ส่วนบิลอ่ะบิลไซตุ้งอ่ะ งัดอย่างเดียว
ไม่เอาไม่ควรไม่เหมาะ
คือออกข่าวงัดกันว่าเอ้ยอันนี้มันยังไม่ได้เจรจาบิลไซตุ้ง
อืม อืม
confirm
ครับ
ยืนยันเลย
อืม
แล้วก็เสียมารยาทนะถ้าคุณไปคุยโอ้โหคือแบบเอ้ยอันนี้มัน อันนี้ดีให้เขาตีกัน
<laughs> น่าสนใจน่าสนใจไปตีกันก่อนแล้วเดี๋ยวลิเวอร์พูลเป็นตาอยู่ก็ได้นะ
ให้เขาตีกัน ไปตีกัน
<laughs> ไปตีกัน
<laughs> คือ เนี่ยมันทำให้งานของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยคุณจะต้องไป
อืม
หนึ่งอลองโซถามว่าคุณไป ด้วยฟอร์มของไบรตันแบบเนี้ยในฤดูกาลเนี้ยคุณกล้าไปหยิบ
ครับ
เดแชบี้เหรอหรือคุณจะไว้ใจอโมริม
เดชาบี้ อ่า อืม
ใช่ไหมมันเป็นกุนซือรุ่นใหม่ทั้ง3คนแต่อลองโซ่เนี่ยผลงานกลายเป็นคนที่
ใช่ ครับ อืม
จับต้องได้มากที่สุด
อืม
แล้วด้วยความเป็นอดีตนักฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้วดันมี DNA ประหลาดด้วยการชนะในช่วงที่เรียกว่าทดเวลาพิเศษ
มันเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนมีคุณสมบัติแชมป์ ที่หลายๆคนบางคนพูดว่าการยิงช่วงทดเจ็บตีเสมอได้ยังไม่ยอมแพ้
ใช่ อ่า อ่า อืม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 
ยิงประตูชัยอย่างชิงเกมคาราไอยูโรป้าลีกกับคาราบักเนี่ย
<laughs> คาราบักอ่ะ <laughs>
นาทีที่90บวก4 90นาทียังตกรอบอยู่เลยนะ90บวก4 2-2 90บวก7
อืม
3-2ถึงแม้คาราบักจะเหลือ10ตัวก็ตาม ไม่ว่าจะมีเหตุผลอื่นอะไรมารองรับแต่ เลเวอร์คูเซ่นก็ทำได้
ใช่ใช่แล้วก็ด้วยการที่ว่ามันหลายเรื่องนะครับเพราะว่าอย่างกุนซือที่ถูกล็อกสเปคมาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ากุนซือในโลกใบนี้เก่งๆมันเหลือน้อยมันมีน้อย
ครับ อืม
รุ่นใหม่เนี่ยกำลังเกิดขึ้นมาจนหลายคนคิดว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นมามันจะเป็นเจนเดียวกับพวกที่มูรินโญ่ราฟาไหมในยุคนั้นที่ขึ้นมาพร้อมๆกัน
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเราเห็นเนี่ยถ้าเราวัดกัน3คนเรา กุนซือสเปนนี่มันเข้าท่านะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันกุนซือโปรตุเกสเราก็เห็นว่าล้มมาเยอะแล้ว
ครับ
อย่างอันเดรวิอาร์โบอาสเองอย่างเงี้ย
อืมเสียดายนะ
นะบูโน่ลาสอย่างเงี้ย
อืม
มันควรจะเก่งไหมล่ะ
ครับ
มันก็ไม่เก่งไง
อืม
ก็เลยเกิดอาการ ไม่น่าไว้ใจแฟนลิเวอร์พูลถึงขั้นที่ว่าถ้าเอ็ดเวิร์ด บางคนนะบอกว่าถ้าเอ็ดเวิร์ดแน่จริงอ่ะคุณกล่อมคล็อปให้อยู่แต่คล็อปก็ดับเทียนทั้งหมดลงไปด้วยบอกว่า ใช้คำแกก็ใช้คำเอาแปลเป็นภาษาไทยสวยๆก็คือเอ็ดเวิร์ดเนี่ยฉลาดพอที่จะไม่คุยเรื่องนี้กับผมหรอกว่าผมคิดมาแล้ว
ครับ อืม
คือกันเลยอ่ะ
ซึ่งการบล็อกอย่างเงี้ยโดยที่อาจจะยังไม่เคยคุยกันเลยด้วยซ้ำเนี่ย มันก็ยิ่งน่าสงสัยนะว่า
แล้วอาจจะไม่คุยกันเลยก็ได้นะ
ว่ารอบแรกเนี่ย มันจบกันยังไง
เออ
ระหว่างคล็อปกับเอ็ดเวิร์ด
ใช่คือถ้าเป็นภาษาฝรั่งคุยกันแบบว่าไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาคงไม่โง่พอหรอกที่มาคุยกับเรา <laughs> ใช่ป่ะ
แต่นี่แปลให้สวย
แปลให้สวยแปลให้สวยก็คือเขามีความฉลาดพอนะที่จะไม่มาคุยกับผม <laughs>
ฉลาด โอ้ต้องเสียงหล่ออย่างนี้ด้วย
ใช่แล้วคล็อปก็พูดเลยบอกว่า คือบล็อกเลย
ครับ
คืออย่างเงี้ยคือการบล็อกเลยแล้วที่บอกเมื่อสักครู่ว่าอาจจะไม่คุยกันเลยก็ได้เพราะคล็อปออกเขาเข้าอ่ะ
อืม
มันหมดสัญญาพอดีก็คือเคลียร์1
ครับ
มิถุนาเพราะนั้นการที่ได้เอ็ดเวิร์ดมาเนี่ยมันก็น่าจะ มันช่วยได้แหละในการจัดสรรตรงนี้และชื่อเสียงที่ถูก รังสรรค์ขึ้นจากทั้งฝีมือของเขาความสำเร็จของสโมสร
ครับ อืม
ความอัจฉริยะของคล็อป
ครับ
แล้วก็สื่อมวลชน
อืม
ก็น่าจะมีส่วนในการช่วยได้แต่เหนือสิ่งอื่นใด เขาต้องมีผู้จัดการทีมที่แข็งโป๊ก
อืม
เพื่อที่จะไปด้วยกัน
อืม
ไม่ได้บอกว่าต้องมีผู้จัดการทีมที่มาแล้วอยู่ในอานัตเขานะ
ครับ
เอ็ดเวิร์ดก็ต้องรู้ว่าเขาต้องปล่อยเขาทำนะ
เหมือนเป็นคู่บุญ เอามาเป็นคนคู่บุญกัน
ใช่เพราะว่ามันคู่บาปไม่ได้เลยนะเรื่องนี้
ซึ่งกับคล็อปคู่บาปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> โอเคครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของไมเคิ่ล เอ็ดเวิร์ดส์
ครับ
กับการกลับมาแล้วก็ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นอย่าง CEO ฟุตบอลวันนี้ขอขอบคุณพี่บีแหลมสิงห์มานะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆ
ครับผม
<laughs> สรุปคล็อปไม่รู้นะว่ากับเอ็ดเวิร์ดยังไง
ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs> โอเค แล้วอย่าลืมครับเดี๋ยววันอังคาร
อืม
ที่จะถึงนี้
สำคัญมาก
เรา PPTV Sport Talk จะมี EP Special เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไทยพบเกาหลีใต้ตอนแรกจริงๆอ่ะว่าจะวางไว้คุยวันเสาร์วันนี้เลยแต่ว่ามีเอ็ดเวิร์ด
ครับ อืม ครับ เข้ามา
เข้ามาก่อน
อ๋อคุยเจอเกาหลี
และจริงๆจริงๆในความเป็นจริงมันก็ยังดูเร็วเกินไปถ้าจะวิเคราะห์เข้าวันเสาร์ก็พอดีลงล็อกได้วันอังคาร
อืม ครับ ใช่เจอโค้ชจุนนะ
โค้ช
อ่า
จุนครับอนุรักษ์ศรีเกิดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามต่อกันได้ในวันอังคารปกติจะอัปโหลดทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงทาง
ครับผม
YouTube Channel PPTV Sport นะครับส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันอังคารกับ
ครับ
EP Special เจอกันครับ